เผยโฉม realme 12 Pro Series 5G สี Submarine Blue หรูหราด้วย Luxury Watch Design พร้อมฝาหลังหนังสุดพรีเมียม ล่าสุดทาง realme ได้ยืนยันเปิดตัว realme 12 Pro Series 5G Smartphone Portrait Master ในวันที่ 29 มกราคมนี้ ซึ่งนอกจากกล้องจะเป็นที่คาดหวังกันแล้ว เรื่องดีไซน์ก็สวยหรูดูพรีเมียมมากเลยครับ ซึ่งมีการปล่อยทีเซอร์ว่าด้วยเรื่องของ Luxury Watch Design ของรุ่นนี้ออกมาแล้วครับ โดยสีไฮไลท์ของ realme 12 Pro Series 5G ในรอบนี้ก็คือ Submarine Blue ที่เป็นโทนสีน้ำเงินทองสุดลงตัว ตัวกล้องหลังได้แรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาหรู จนตั้งชื่อว่า Luxury Watch Design ซึ่งความพรีเมียมยังไม่จบแค่โมดูลกล้องหลังเท่านั้นนะครับ เพราะ realme ยังชูจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์ของสี Submarine Blue อีก 4 อย่างคือ ฝาหลังหนังเทียมสุดพรีเมียม อัปเกรดซิลิโคน สัมผัสนุ่มขึ้น 30% ลวดลาย 3D Jubilee เสริมความหรูหราด้วยรูปแบบเพชร พาดผ่านตรงกลางเครื่อง กรอบเลนส์สีทองที่ล้อมรอบ พร้อมลวดลายภายในอย่างประณีต หน้าปัด sunbrush แบบขัดเงา เพิ่มความหรูหราด้วยลวดลายและการไล่เฉดสีถึง 500 ระดับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จัดเต็มเรื่องดีไซน์แน่นอนครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ realme ก็ยืนยันแล้วว่ารุ่นนี้จะได้นักออกแบบ Luxury Watch ชื่อดังคุณโอลิเวีย ซาริโอมาออกแบบให้อีกด้วยครับ